อืม สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปหน้ากทมจะไปวัดแขก จะไปเทวสถาน ไปไหว้องค์พ่อศิวะ ใกล้เรียกผู้ว่าแล้ว ให้องค์พ่อท่านปกปักรักษา ให้เลือกคนที่ดี มีคุณธรรมที่รักชาติบ้านเมืองจริงๆ เป็นคนไม่สองมาตรฐาน ขอให้คนที่ดีๆที่สุด ดีที่สุดเลยนะคะ เอาคนที่ดีที่สุดมาเป็นผู้ว่ากทมของเรา คนสองมาตรฐานไม่เอานะคะ แต่ไปบอกองค์พ่อว่า ขอให้เลือกคนดีที่สุด แต่ดิฉันมีในใจแล้วล่ะ ว่าจะให้ใครเป็น อยู่ในใจอยู่แล้ว ดิฉันจะวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้องค์พ่อเนี่ย เลือกคนที่ดีที่สุด เพราะองค์พ่อก็อยู่หน้ากทมเหมือนกัน คนที่ดีที่สุดนะคะ ที่รักชาติ รักศาสนา รักองค์พระมหากษัตริย์ เอาคนที่รักชาติ รักศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์เท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นผู้ว่าได้ คนที่ไม่รักชาติ ไม่รักศาสนา มาเป็นไม่ได้นะคะ นี่ส่วนตัว ขอบคุณนะคะ